สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดประดู่ทรงธรรมอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาครับ เมื่อมาถึงนะครับก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่จะต้องเข้ามาสักการะองค์พระประธานในพระอุโบสถกันก่อนครับ จากนั้นก็สักการะรูปหล่อองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และอาจารย์สอนกรรมฐานของสถานที่แห่งนี้ครับ และจากที่ผมได้อ่านประวัติคร่าวๆของที่วัดแห่งนี้นะครับ สถานที่นี้ถือเป็นที่สำคัญในทางประวัติศาสตร์ และเป็นแหล่งรวมวิชาพุทธศาสตร์ไสยเวทตำราพิชัยสงคราม และวิชาอักขระเลขยันต์ต่างๆครับ ผมเดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะครับ ในช่วงบ่ายหลังเวลาเลิกงาน และใช้เวลาอยู่ค่อนข้างนานในการเดิน และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจุดต่างๆครับ และจุดที่เหมือนจะเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับผมจุดหนึ่งก็คือ จุดของแม่ตะเคียนที่ชื่อว่าแม่สบายทองครับ ถ้าใครที่มีโอกาสได้เข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้นะครับ หลังจากเดินถัดจากประตูวัดเข้ามาจะสังเกตเห็นซ้ายมือมีศาลแม่ตะเคียนหลังใหญ่ และมีเสื้อผ้าที่เป็นชุดสบายชุดไทยมากมายนับไม่ถ้วนเลยครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าผมเดินทางมาที่วัดแห่งนี้เป็นครั้งแรก และจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะมาที่วัดแห่งนี้นะครับ แต่ขับเลยจากหมุดหมายที่ตั้งใจไว้แต่เดิม และบังเอิญว่ามาถึงวัดนี้รู้สึกสะดุดตาและอยากเลี้ยวเข้ามานะครับ ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามา และเมื่อเห็นศาลแม่ตะเคียนนะครับ เห็นชุดที่แขวนอยู่ที่คนนำมาถวาย บอกเลยครับว่าทึ่งมาก เพราะมีจำนวนเยอะมากๆครับ เยอะกว่าที่เคยเห็นตามศาลตามที่ต่างๆ มากมายครับ ซึ่งผมเองนะครับ ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้หาข้อมูลของที่วัดแห่งนี้เลย แต่ถ้าดูจากหลักฐานประจักษ์ที่คนนำมาแก้บนนะครับ เชื่อว่าแม่ตะเคียนก็ศักดิ์สิทธิ์พอตัวครับ ผมนำภาพบรรยากาศคร่าวๆมาให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ใครมีโอกาสได้เดินทางผ่านไปผ่านมาในอำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะครับ ลองแวะมาสักการะขอพร หรือมาบนบานศาลกล่าวกับแม่ตะเคียนดูนะครับ เผื่อว่าจะมีโชค และขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้โชคดีครับ